สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดคุณพ่อกับคุณลูกนะคะ แม่อ๊อดก็เลยจะไปส่องเห็ดดูสักนิดนึงว่ามีเห็ดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า ในส่วนที่ตรงไปนี้นะคะ จะเป็นเขาเตี้ยๆแล้วก็จะมี park เล็กๆนะคะ ให้เด็กๆเล่นได้ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะจะมีบ้านเรือนไทยนะคะ บ้านเรือนไทยแฝดที่จัดโฮมโปรบ้านตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็คุณหมอคนญี่ปุ่น แล้วก็นักศึกษาคนไทย แล้วก็อีกหลายประเทศค่ะ ประมาณ สามร้อย คนนะคะ ได้มาสร้างศาลาการเปรียญ และก็เอาบ้านเรือนไทยมาไว้ที่พักแห่งนี้นะคะ ก็วิเวกวังเวงพอดูค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเลยนะคะ
เห็ดหยังบักใหญ่อุ้ยตกใจเบิด ปาดโอ้เห็ดหยังนี่ คือเจ้าบักพร้าวเลย นุ่มๆว่าสิเด็ดเอาทั้งต้น <laughs> อู้เห็ดหยัง ว่าสิเด็ดทั้งต้นอ้าวกิ่งลงไปแล้ว ว้าเห็ดหยังนี่ โอ้มันกินได้บ่คะเนี่ย ว้าคือนุ่มแท้คือฟองน้ำเลย อืมกินหอมก็กินได้เลยค่ะ เหมือนเห็ดฟางเลยกินน่ะ โอ้ยเห็ดหยังกับบุ้งหูค่ะ สีม่วงๆน่ารัก น่ารักมากเลยเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แม่ก็เลยเดินป่าคนเดียว เด็กๆกับคุณพ่อวันหยุดเขานะคะ เขาก็เล่นเกมรออยู่ในรถ แล้วก็เดินเล่นอยู่ตรงที่สนามเด็กเล่น มา แม่อดอุ้ยคนเดียวมา ไต่ลงมาละ เห็ดหยังกับบุหูนี่ อันนี้เห็ดไตเบื่อแน่นอนไป อันนี้มันสิเป็นเห็ดฮุงนะคะถ้าจำบ่ผิดนี่ ดู เห็นไหมแล้วมันอยู่ในที่มืดจะออกแสง สวย เวลากลางคืนก็จะออกแสง ถ้าจำบ่ผิดนะคะ บ้านบ้านเฮาเอิ้นเห็ดฮุง จ้ะเดี๋ยวพาลงไปดู ลงไปสิ มาส่องเห็ดค่ะ มาส่องเห็ด มันก็จะมีแค่บางชนิดแหละ มันก็จะรกเกินไปไม่เข้าไปหรอกป่ะเดี๋ยวขึ้นไปตรงทางดีกว่า นี่เห็ดนาแลกินได้ แต่ว่าไหว้ละจ้า เห็ดผึ้งเนี่ยเห็ดผึ้งนี่ เห็ดผึ้งค่ะ ได้ละหนึ่งอัน ผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง ว่ายไปแล้ว อืมเห็ดเต็มเลยค่ะ โอ้ยมันจะเห็ดแนมเข้าไป อีบปลาเห็ดแดง โอ้ยมีแต่เห็ดแดง เห็ดแดงกอค่ะ เต็มเลยมันเป็นปลาไม้ไผ่อย่างสีเนาะ นี่อยู่ค่ะ เห็นไหมน่ะ เต็มเลยมีแต่เห็ดแดงกอ คนทางอื่นก็มาหาเห็ดอยู่แถวนี้เด้อค่ะ เพิ่น เพิ่นมีอุปกรณ์พร้อมสินะบ่หลงป่ามีเข็มทิศมีอีหยังตัวอีหยังพาไปดูมาเก็บตัวนี้ นะ ปีนี้น้อยนิดเหลือเกินเห็ด มีแต่เห็ดกินไม่ได้ อย่างเงี้ยเขามาเก็บเห็ดนะคะ แต่ก็มาเป็น ทีมกัน แบบว่าเขาเรียกว่ามีเซมงมาค่ะมาเก็บเห็ดอย่างนี้นะ ทำไมถึงรู้ เพราะว่า เคยถามนะคะ นี่ เห็ดค่ะ จะเห็ดว่าซื้อไม่หยังเนาะแม่นอดก็เอิ้นว่าเห็ดนาแล เห็ดนาแลบ้านเฮานั่นแหละ อันนี้เห็ดเห็ดเอ่อเอิ้นเห็ดหยังเห็ดโป้งฝน ภาษาแบบ บ้านๆเนาะ นี่มันเน่าแล้วทิ้งไป เอาเราลงมาจากเขาแล้วนะคะ ตรงโซนฝั่งนี้ของซึกุบะนะคะ อิบารากิที่แม่ออดอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ ภูเขาแถวนี้ก็จะมีหิน หินอ่อนนะคะ เขาจะเอามาแกะสลักเป็น เป็นสุสานที่ตั้งในสุสานนะคะ แล้วก็เป็นศาลเจ้าข้างบ้านหรือหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ ประดับบ้านนะคะเขาเรียกว่าจัดโงเห้งในบ้านก็จะมีหินตั้งแบบว่าเป็นความเชื่อคนญี่ปุ่นนะเนาะที่นี่ก็จะขึ้นชื่อหินอ่อนนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่ผ่านมาก็จะมีร้านหินอ่อนเยอะมาก ตรงโซนที่แม่อ้อยไปหาเห็ดนั่นแหละ ตรงโซนบ้านเรือนไทยนั่นแหละค่ะ ใช่หมดเลย เป็นภูเขาหินอ่อน แล้วก็ตามมาด้วย สวนดอกทานตะวันค่ะไป น้องคลินคณากรี๊ดมาก ไป กรี๊ดอะไรรู้ไหม มีขนมขายข้างล่าง
自分であれが借りてて、だからハサミがないとまだ
เอา
自分で切って持ってきて。
ยาหรือยา แม่ต่ออากรรไกรนะคะ ห้าก้าน สามร้อยเยน มันคือดอกทานตะวันอะไร ห้าก้านมันก็จะมีอยู่ประมาณสามดอกนู่นแน่เยอะนะเนี่ย แล้วถูกมากสามร้อยเยน はい。
どうもありがとうございます。
はい。
はい。はい、じゃあ、ハサミ一本取っていただいて。
あ、はい。あれ、ママ、危ないから、で。一つ。
はい、何です。
แต่ก็ถูกมากเลยนะ สองร้อยเยนนะ
はい、もらってください。
คือร้านน้ำแข็งใสทั้งหมดเลยนะคะ เรียงกันไปนู่น โอเคあら、ニコラ、よかった、ありがとう。ありがとうございます。อันนี้ใยฮิมาวาริก็คือหลายซ้อนหลายชั้น โอ้ สวยจังเลยค่ะ อืม คือเขาซุกุบะนะคะ ตอนนี้ก็มีฝนตกข้างบน อ่ะ ห้าก้าน ห้าก้านมันก็จะมีอยู่หลายดอกมากๆ แม่ออดก็เดินเข้ามาคนเดียวนะคะ เด็กๆนั่งกินไป นี่ ห้าก้าน สวยมาก โอ้ เล่นกันเป็นต้นเลยนุ่น ไปตัดกัน